สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINE RANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็อยู่กับเกม LINE RANGERS กันเหมือนเดิมนะโอเค วันนี้ผมมา ทำ combo กันซะมากกว่านะก็ combo stun นะทีมผมก็ได้ทำการปั้นมูลเยลลี่ max เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตู้กระชากเจ้ามูลเยลลี่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมก็ โอเค อัพเต็ม max แล้วเราก็จะมารีวิวกันสักนิดหน่อยดีกว่านะครับว่ามันโหดหรือไม่โหดนะโอเคประมาณนั้นนะครับ โอเค combo ในวันนี้ก็คือเจ้ามูลเยลลี่บวกทนายนะทนายก็มี skill stun นะ skill ที่2นะครับ โอเคอันนี้ก็มี skill stun เหมือนกันนะใน skill ที่2เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะ stun ตามระยะเวลาคูณเลเวลของมันเองนะครับก็เหมือนกับเจ้าทนายนะโอเคสองตัวนี้ผมคิดว่าก็เป็น combo stun แบบ บรรลัยอยู่นะก็ จากเท่าที่ผมได้ลองเล่นมาก็ป่วนใช้ได้นะก็ไม่ได้แย่นะแถมผมว่าดีไม่ดีอาจจะใช้งานดีมากๆนะครับประมาณนั้นนะครับ โอเค เรา แพร่มมานานแล้วล่ะ ผมว่าอาจจะไม่มีการทดลองใน stage หลักนะผมจะไปอัดใน PVP กันเลยดีกว่ามันจะ โอเคทีมนี้มีธาตุน้ำ4ตัวนะครับ มีคิริว1ตัวนะโอ้โหคิริวนี่ก็โคตรโหดโคตรอันตรายนะ ที่ผมอาจจะแพ้ได้เลยนะ โอเค มา โอเค ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่า <laughs> ยังไงล่ะมันทีมผมมันมีแต่ธาตุไม้ซะส่วนมากนะโอเค stun นะโอ้โห โหไปแล้วเอเลนเสดิร์ดผมเอเลนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังป่วนใช้ได้อยู่นะ ก็ป่วนเอาเรื่องอยู่ ก็ไม่ได้แย่โอเคเขาพัดมานะ โอเค โอ้โห ผมเสียเปรียบนะ มันช่วงพัดไปมันยังติดไอ้โคนี่นักเรียนนะถ้ามีติดโคนี่นักเรียนก็อาจจะหวังผลได้อยู่แต่ยังไงเราก็ต้องหวังผลโอ้ให้ stun นะอ๋อเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสลับ combo นะมันก็จะ stun ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไม่หยุดนะ โอเคถ้าเอเลนเสด็จเราไปรับ damage ขีปนาวุธได้แล้วก็ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าบูนเยลลี่อีกหนึ่งอย่างก็คือมันจะมีลำนำเย้ายวนนะก็ทำให้ได้เปรียบในการเล่นมากขึ้นนะก็ มันจะยังไงลำนำเย้ายวนได้ทุกธาตุนะโอเคประมาณนั้นนะครับ โอเค มันจึงเป็น combo มหาโหดนะมันมี stun แล้วก็ลำนำเย้ายวนนะ ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็มี นิมาวลิในการเสริมอีก ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคมาทีมต่อไปกันดีกว่านะครับเมื่อกี้ทีมเมื่อกี้ผมก็เกือบตุยนะทีนี้มีบากิโอ้มีตัวบินด้วยผม ไม่ขอบวกแล้วกันนะ โอเค ทีมนี้มีเรนเสเดิร์ดนะมีโทวะมีเจ้าโยนะเอ๊ะเจ้าโยช่วงนี้ทำไมเห็นบ่อยจังเลยมา combo หรือเปล่านะ ก็อาจจะเป็นไปได้ ทีมนี้ผมอาจจะแพ้นะเพราะเขามีเอเลนเสเดิร์ดเหมือนกันนะเอเลนเสเดิร์ด ทีมผมก็ ไม่ค่อยจะถึกสักเท่าไหร่นะมันเลือดแค่30 ล้านเอง ไป ก็เล่นเท่าที่ได้นะครับ โอเคจะโยหยุด5 วิลงใส่หัวแล้ว ตูม โอเค มา โอเคเอเลนเสเดิร์ดเราก็โดดโดดด้อยด้อยด้อยไป <laughs> ชิบหาย เอเลนเสเดิร์ดก็ผมคิดว่าถ้าใครมีอยู่ก็สามารถเอามาเล่นได้นะเพราะว่าก็ใน PvP ก็โหดเอาเรื่องนะก็ พอจะมาป่วนทีมตรงข้ามได้ดีนะแถม ห่วงด้วย skill stun อีกนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ combo ผมก็ ผมคิดว่ามันก็เล่นสนุกดีนะก็ฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยจะได้ออก skill กันสักเท่าไหร่นะแต่ถ้ามี skill เพิ่มยังไงล่ะ ความแม่นยำของ ทักษะ แบบ skill โดนแน่นอนอะประมาณนั้นนะครับก็อาจจะป่วนยิ่งขึ้นกว่านี้นะอันนี้ผมคิดว่ามันยังป่วนไม่สุดนะ เราจะสามารถทำให้มันสุดได้กว่านี้อีกเยอะนะประมาณนั้นนะครับ โอเค เดินเสดิร์ดปั๊บ ลูเดียสยิงปิ้ว เขาก็มีก๊อปนะ โอเค กด auto คูณ2ไปเลย โอเคเราผมคิดว่าทีมผมมียังไงล่ะ มี key สำคัญอีกหนึ่งตัวก็คือไททาเนียนะไททาเนียมันมี buff buff เพิ่ม buff reset ก็จริงแต่มันมี buff เพิ่มความแม่นยำทักษะแล้วก็ห่วงไปด้วย เพิ่มความกว้าง skill 20%ผมคิดว่ามันเลยส่งผลตรงนี้แบบมันเลย stun แบบได้ไกลนะ มัน stun ได้ไกลแล้วก็ stun ได้แบบลึกขึ้นประมาณนึงนะสำหรับทนายแล้วก็เจ้ามูนเยลลี่นะ ประมาณนั้นนะครับ แถมความแม่นยำก็เพิ่มขึ้นอีกนะ ก็ทำให้ เกมมันเล่นง่ายขึ้นแบบ 300% ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค ทีมต่อไปนะครับทีมต่อไปเขามี ทีมนี้ออกจะน่ากลัวไปนิดนึงนะแต่ก็อาจจะ พอเล่นได้อยู่นะครับ โอเค ถ้าจาก stun อีกผมก็ต้องหาตัว stun มาอีกแบบ2 ตัว 3 ตัวนะถ้าเจมมีเจมมืดก็อีกเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะถ้าได้มาก็โอ้โหผมบอกเลยว่าบันไลอ่ะบันไลทุกตัว <laughs> ทั้งเสกเอ้ย <laughs> ทั้งเสกเอ้ยก็ทั้งเสกเอ้ย stun เอ้ยไม่ต้องเล่นละเกมนี้ โอเคเขาลงน้ำแข็งนะ โอเค มา ยาวๆนะครับยาวๆ ก็มีทนายก็แค่โยน stun ก็พอแล้วขอโยน stun ให้ติดก็จบแล้ว
ดูปากผมนะครับคุย
โอเคเขาพัดมา โอเคยิงขีปนาวุธไปปิ้ว โอเคชนะแบบ easy easy ก็ชิวๆนะไหวๆชิวๆประมาณนั้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะจบที่เพชร2ได้นะ ID นี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่ ยาก แต่ว่าทีม L ทำไมโหดเยอะมันเยอะจังเลยแต่ละทีมโอ้โห อะไรครับเนี่ย มีแต่ตัวโหดๆทั้งเลยพี่จะเถื่อนไปไหนครับพี่ โอ้โห stun 1 stun 2นะ stun อีก3ก็น่าจะเป็นเจ้าบากินะ โอเคทีมนี้ว่าจะได้ เราซัดเลยแล้วกันนะมีบากิตัวเดียวก็น่าจะไหวอยู่ ไหวเชลไหวเชลนะ เรื่อยๆ โอเคบัฟไป ทีมนี้มีโอกาสแพ้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามัน ถ้ามันสตันทีมผมได้เนี่ยผมก็น่าจะจบแล้วนะสำหรับไอ้บากิ โอเคว่าแล้วไงว่าแล้วไง <laughs> ผมว่าแล้วไง ถ้ามันสตันมันจะบรรลัยนะหนุ่มนะโอเค อุ้ยเมื่อกี้มัน skill อะไรกันน่ะโอ้โห
นี่มัน skill อะไรวะน่าเปิดโปร
ยังโกงเลยหนุ่ม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ combo stun ของผมนะครับก็ มีทนายแล้วก็มีเจ้ามูลเยลลี่นะสำหรับใครที่ไม่มีทนายก็ ผมคิดว่ามันก็เล่นได้นะสำหรับ combo stun นะ ก็ต้องหาตัว stun อีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่เรายังสามารถเปิดหาได้นะครับประมาณนั้นนะ โอเคคลิปนี้ ที่ใครมารับชมก็ขอบคุณมากนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคครับ